ฮาเลลูยา พระเจ้าผู้เป็นความรอดอยู่กับเราเอเมนไหมครับพี่น้อง
เอเมน
และในเช้าวันนี้พระเจ้าทรงเป็นกำลังของเรา
เอเมน
พระเจ้าทรงเป็นความช่วยเหลืออัศจรรย์ของเราในชีวิตด้วย
เอเมน
นะครับและบัดนี้พระเจ้าสถิตอยู่กับเราที่นี่แล้วให้เราร้องเพลงนี้ด้วยกันด้วยความเชื่อในพระองค์ ไม่มีความกลัวอยู่ในชีวิตของเราอีกต่อไป
เอเมน
เมื่อเชื่อและวางใจในพระเจ้า แม่ ให้ร้องด้วยความเชื่อยินดีเจ้าเป็นความรอดเป็นความสว่างข้าจะต้องกลัวสิ่งใดแม่ พระเจ้าเป็นความรอดเป็นแสงส่องสว่างข้าจะต้องกลัวสิ่งใดโอ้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  โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ ใช่แล้วพระเจ้าพระเจ้าเป็นกำลังของเราในเช้าวันนี้ พระเจ้าเป็นกำลังเป็นปราการเข้มแข็ง จะต้องกลัวใช่เราไม่กลัวสิ่งใดพระเจ้าเป็นกำลังเรา เป็นปราการเข้มแข็งข้าจะไม่กลัวสิ่งใดโอ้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 เย้โอ้โอ้โอ้เฮ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ เพราะพระองค์ทรงเป็นที่กำบังของเรา ข้าไว้ในพระ ในเวลาสงครามและข้าจะยืนและมองดูชัยชนะเพราะการรบเป็นของใครครับ เอเมนโอ้โอ้โอ้ โอ้ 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 พระเจ้าทรงช่วยเหลือเราทุกเวลา พระเจ้า ทนทุกข์ข้าจะต้องกลัวสิ่งใดแม่ พระเจ้าทรงช่วยเหลือในเวลาทนทุกข์ข้าจะต้องกลัวสิ่งใดเย้ เย้โอ้โอ้โอ้ฮาเลลูยา เราไม่มีความกลัวแล้ว ชัยชนะของพระเจ้าอยู่กับเรา เพราะพระองค์เพราะพระองค์จะสอนข้าไว้ในพระพลาในเวลาสงครามและข้าจะยืนและมองดูชัยชนะเพราะการรบเป็นของ พระพระองค์เพราะพระองค์จะสอนข้าไว้ในพระพลา ใช่แล้ว แล้วเราจะยืนบนพระหัตถ์ของพระเจ้า อยู่กับเราทั้งหลาย
โอ้ เย้เย้ เอ้ โว้โว้โว้ฮาเลลูยา โว้โว้ โว้โว้โว้ใช่ โอ้ทรงฤทธาพระเจ้าผู้ทรงฤทธา พระเจ้าทรงฤทธา อีกครั้งหนึ่งพระเจ้าทรงฤทธาบอกด้วยความเชื่อ ฤทธาเหนือสัตว์ ข้า ข้าจะ ด้วยชัยชนะด้วยชัยชนะ ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาชนะแล้วเราชนะแล้ว เราชนะเหนือความตายความบาปความเจ็บปวดแล้ว ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาพระเจ้า โอ้ชนะแล้ว โอ้พระเจ้า ชัยชนะนี้เรามีร่วมกับพระองค์ ชัยชนะนี้เรามีร่วมกับพระองค์ เราเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า บัดนี้ท่านทั้งหลายได้รับความรอดโดยฤทธิเดชของพระองค์ท่านทั้งหลายได้รับการช่วยเหลือรักษาที่มาจากพระองค์ โอ้พระเจ้าครับจงเชื่อ จงเชื่อ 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 โอ้ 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 โหร้องสรรเสริญพระองค์ โห่ร้องด้วยความชื่นชมในหัวใจ เอเมน โอ้โอ้ โอ้ โอ้ อีกสักครั้งหนึ่งร้องด้วยความเชื่อ ให้เสียงดังไปถึงฟ้าสวรรค์ อย่าอายหน้ามนุษย์ แต่จงสรรเสริญถวายแด่พระเจ้า โอ้ อีกสักครั้งหนึ่ง ฮาเลลูยาพระเจ้าไม่ใช่โดยฤทธิ์ของเราไม่ใช่เรี่ยวแรงของเรา
ใช่ โดยฤทธิ์ และไม่ใช่โดยเรี่ยวแรง แต่โดยพระวิญญาณ ไม่ใช่โดยฤทธิ์ และไม่ใช่โดยเรี่ยวแรง แต่โดยพระ
อีกสักครั้งหนึ่งย้ำในใจของเราว่าใครเป็นผู้กระทำ ใครเป็นผู้กระทำเหนือชีวิตเรา
และไม่ใช่โดยเรี่ยวแรง แต่โดยพระวิญญาณขององค์พระเจ้า พระเจ้า ฮาเลลูยา